ฮะ ดูไงบ่เอ้ยดูไง หลังเขาบ่ ยัดแค่ยัดแค่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับผมกันนะครับอยู่กับช่อง เอส วาย เค ที ครับผม มื้อนี้ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องมา ใส่เบ็ด
เบ็ดหยังครับ
เบ็ด เบ็ดนก
เบ็ดนกเอาอีกแล้วไปทั่วทีทั่วแดน
นกหยัง นกกระยางนะพ่อแม่นเบ็ดปลาครับพี่น้องแต่ว่าก่อนอื่นเขาสิไปใส่เบ็ด ขั้นตอนแรก
ท่านต้องมีเหยื่อก่อนครับผม
แม่นต้องมีเงียครับ เงียผมก็ไม่ได้ใส่ไก่ดอกพี่น้องนี่ข้างคอกงัวเนี่ย
เนี่ยงัวสองตัวนะครับเหยื่อ
งัวงัวสองตัว
<laughs> อะโบ
นะครับ อันดับแรกเขาต้องหาเงียพี่น้อง
หาเหยื่อไปใส่เบ็ดปลาก่อนครับผม
นี่นี่เห็นป่ะนี่ป่ะนี่กูก็เห็นแล้วนี่
ขี้ไก่เดือนนะครับ
แต่ว่าเงียนี่ต้องเป็นขี้เดียนดำเนอะพี่น้องเนาะเพราะว่าเดียนแดงนี่ใส่มันก็ใส่ได้อยู่ครับแต่ว่าขาดเร็วแม่นป่ะ
แม่นขี้ไก่
อันนี้คือสาระนะพี่น้อง
ขี้ไก่เดือนแดงใส่มันขาดเร็วครับปลาเวลามัน ตอดนี่มันตอดเหยื่อเรานี่มันสิหลุดง่าย
ใช่ ถูกต้องแล้วครับ นี่เขาเอิ้นเดียนดำพี่น้องเนี่ยเอ้ยเดียนแดงหรือเดียนดำวะ เดียนแดงหรือเดียนดำ เดียนแดงหรือเปล่า
ดำน้อย ดำน้อยดำน้อย
ดำน้อย อันนี้ก็คือขั้นตอนแรกตอนจึงใส่เบ็ดเขาต้องหาเงียพี่น้องหาเงีย ไปขี้เดียน เอามันตายบ่
บ่บ่
เอามันคือเหงา
ขี้ไก่เดือนเหงา
ฝนก็ตกพึ่งแล้วพี่น้อง โอ้ยเนาะ เอาคืออึดแต่ละขี้เดียนนะ
เอาหันคือเป็นตาหลายอยู่
จัก นี่มันบ่อยู่น้ำบ่ ขี้เดียนมันอยู่น้ำบ่
มาผีเบิ่ง ว่าเนี่ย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 
โอ้
นี่ละตรงจังซี่ละนี่
นี่ต้องยังสี่พี่น้องใส่เวทหนีรายการเนี่ยตัวใหญ่ๆ
นี่
เดี๋ยว หน้าเอ้ยหน้าหนาวพี่น้องน้ำบกบกเดี๋ยวผมมี อี พี ที่แบบพิเศษให้เบิ่งพี่น้อง เป็น อี พี ที่แบบ สุดยอดเลย
ตัวนี้ถือว่าใส่ได้ครับ
โอ้นี่ นี่สัตว์ประหลาด เฮ้ เฮ้ยนี่สองตัวสองตัว เอาอยู่แบบกี่ซ้อนใส่อยู่บ่
ใส่เอามา
เตะกี่ซ้อนพร้อมพี่น้อง
ใส่ปลาคอ
นี่ตัวหน่อยแต่ละ
แม่น
งั้นกินดีกว่า
กินคือเก่า เดี๋ยวกันสั้นผมกับน้องขออนุญาตหาเหยื่อให้มันพอก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจั่งไปพ้ออีกกันอีกตอนหนึ่ง
เดี๋ยวให้น้องจะ โอเคพี่น้อง ถึงเวลาการใส่เบ็ดแล้วครับผม ผม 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 จักหลังมื้อนี่
สิบห้าสิบห้า
สิบห้าหลังพี่น้อง
ใส่แบบ เนาะเนาะเบาๆสักวัน
พวด ใกล้สิค่ำพอดีเนาะพี่น้องเนาะมาใส่เบ็ดเนาะ พู้นเบิ่งเพิ่นน่ะ ผู้เฒ่าเริ่มสายตาบ่ดีแล้วพี่น้อง เปิดแบตเลย มันได้ค่ำอยู่เดะครับ แต่ว่าเปิด แต่ว่าเปิดแบตแยงแล้ว <laughs>
โอ้ย
เนี่
ปลาบ่หนีเนาะ
ย แจ๋ว อุ้ย สิบ สิบห้าหลังเนาะพี่น้องเนาะ เรามาลุ้นกันว่าสิเป็นจั่งใดในค่ำคืนนี้ สิได้จักโต สิหมานหรือบ่หมาน สิได้ส่ำใด แม่นบ่
กูด
จัดไป อ้ายเพิ่นเป็นผู้ใส่เสมอไป อุ้ย ผมว่าเป็นกบนี่ แม่นบ่ เมื่อกี้กบหรือปลา จักใส่เลยเรา นี่ล่ะเราหมายสอง <laughs>
ตกยิ่งขึ้นมาดินบับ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 
เป็น หลังที่สอง สิบห้าหลังนะครับพี่น้องวันนี้
ดินบุบบับบุบบับบุบบับยังปลาบ่บ่ไก่
ไก่ ไก่บินวับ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  กวนจักเสียงนกจักแหน่พี่น้อง ค่ำมานี่บ่อึดแต่ว่า ก็แทงหัวบ่นี่ บ่ บ่อึดแต่แนวร้องค่ำมาพี่น้อง ใส่เบ็ดปลาครับผม <laughs> เราสิมาลุ้นกันว่าสิ
ปัด
สิได้บ่ได้
ปัดเป็นแปลนก่อนย่านปลามันบ่เห็น
มีการปัดอีก โอ้ คนขี้ขี้เดือนพี่น้องเห็นบ่ คันแทงหัวนี่ โอ้ บ่แม่นคันแทงหัวน้ำล้น น้ำล้นพี่น้อง ไหล อ๋อ ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อครับผม อี พี นี้อาจจะเป็น อี พี ที่แบบ
สั่นแน่
บ่มีอิหยังมากมายในคลิปพี่น้อง บ่มีอิหยังมากมายดอกในคลิป ช่องผมก็บ่มีอิหยังดอกที่เป็นสาระ ไร้สาระอย่างเดียว
สนุกแน่นะสนุกสนุกเอาสนุก
<laughs> ของผมก็ประมาณนี้แหละครับผม เพราะว่า ใส่เบ็ดมันก็บ่มีหยังสิตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่มีอิหยังสิแบบว่า สิแบบ เฮฮาไปกว่านี้แล้ว
นอกจากย้ำหยาบ
นอกจากยามดำพี่น้อง ยามดำเนี่ย โอ้โฮ สุดยอดเลย เราก็ไปลุ้นกันเนาะว่า ตอนยามนั้นเป็นยังไง ว่าหรือว่าจะได้หรือว่าจะหมานหรือไม่หมาน จะได้ปลาตัวใหญ่หรือตัวล็อก ตัวใหญ่หรือตัวเล็ก นะครับผม ผู้ใดเอาอิหยังมาถิ้มไว้นี่เดี๋ยวนี้ พ่อเอาบั้งปลาไหลมาถิ้มไว้นี่เฮ็ดหยัง โอ้ คร้านเอาเมือเดะเนาะ บ่มีปลาเข้าบ่ <laughs> <laughs> บ่มีปลาเข้าบ่ <laughs> นี่คือเป็นหลังที่สามครับ ใส่ก็ได้เนี่ย
ว้าย
นี่แหละหมายดีเลย พี่น้องนี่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 หมายนี่คือหมายดีเลยนะ
มันหกโพดย้านปลามันสิมา
พุ่น เห็นป่ะพุ่นปลาป่อนอยู่หันจุ๊บจุ๊บอยู่ นั่นแล้วยับไปยับไปจังหน่อย เออ ยับไปจังหน่อย เออนั่นละ นั่นเห็นป่ะน่ะจบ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 นั่นนั่นนั่นพี่น้องนี่นี่เห็นป่ะครับนี่จบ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 แถวนี่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นปลาหยังผมสันนิษฐานว่าปลาซิว <laughs> ผมสันนิษฐานว่าปลาซิวแน่นอนพี่น้อง
มันก็บ่ให้กำลังใจผู้ใส่เนาะ
<laughs>
บ่หิวดอก
ปลาซิวแน่นอนครับผม นี่คือเป็นหลังที่สามนะครับผม โอ้พี่น้องผมเบิ่งท้องฟ้าผมพี่น้องเพราะอันนี้คือเป็นเมฆที่แบบว่า เมฆฝนมาตกเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นเมฆฝนตกก็สิรวบตัวกันตัวเดียวครับผม นี่เป็นเมฆปกตินะพี่น้อง <laughs> เมฆปกติทิ้งกับปกติเลย
เมฆยังไงก็ไม่ปกติ
หลังที่สามนะพี่น้องพูดปลาบอลจุ๊บจ้ำจุ๊บจ้ำนั่นนั่นเห็นป่ะน่ะตีกันพี่น้องนั่นซื้อน่ะ ในกล่องอาจสิแบบแจ้งนะจังหน่อยเด้อพี่น้องแต่ว่าสถานการณ์จริงเนี่ยคือแบบ สีเริ่มค่ำแล้วครับครับผม ประมาณเวลาเท่าไหร่ฮึ ตอนนี้ประมาณหกโมงไป
หกโมงครับ
หกโมงนี่แหละพี่น้อง
หกโมง
หกโมงแลง
ไปสาก่อนบ่เรา
อู้นกเจ้านกเจ้าพี่น้องเห็นป่ะน่ะบินขึ้นมา นี่นี่นี่นะ
ไปเรา
ไปต่อ
โอ้ย่างไปสาก่อนเราไปสาก่อน
ไปเลย โอเคป่ะ ได้ป่ะ
ได้แล้ว
กระตุกป่ะ
ไม่กระตุก
โอเค โอเคนะครับพี่น้อง ถึงเวลายามเบ็ดครับผมฝนกะตกอยู่นะครับเนาะตกถึงเช้าเห็นว่าพี่น้องนี่นี่เห็นไหมมือผมบ่ ยัง
ฝนลิ้นฝนลิ้นฝนลิ้นเห็นอยู่เห็นอยู่
พี่น้อง มันอาจจะกินบ่กินนะครับเพราะฝนตกเนาะป่ามันก็สิบ่อยากครับผม
มันตื่น
มันตื่นครับหลังแรกผมก็แบบ
ส่วนมากแต่ฝนตก มันร่อน
ไม่ถูกแล้วครับผมเอ้ยหลอนครับผม หลังแรกหลอนเข้าครับเป็นรุ่นกันหลังต่อไปครับผมตามมาครับ
ไปครับผมน้ำหนองก็พอเพิ่นไปเนาะ
อาวุธนี่เห็นว่าอาวุธผมเนี่ย
อันนี้คือแนวตบกบเนาะครับผม
แนวตบ แนวตบกบนี่
อุ้ยปลา
เขาพูดกิน ปลาดุก
อืม
พูดนี่
บักหลายเลย
พูดนี่ตบเอาปะ
ปลาแนวตบกบ
โอ้ยกระตุกแม่นจังเลย
เว้ยปลา ปลาเข็งตัวนั้นน่ะ
ปลาเข็ง
อ๋อปลาดุกบักหลาย
ว่ามันปลาดุกบักไหลมาหัน
มันแล่นลงไปก่อนแล้ว
มาแล้วลงไปก่อนพี่น้อง
เอามันคือบ่กินเบ็ดวะ
หล่อน
ร่อนบ่
มันหล่อนพี่น้อง
มันดึงอะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะอู้ปลาดุกตัวพุ่น
อู้นี่ดิ ปลาดุกไหลได้พี่น้องแต่ว่ามันบ่กินหรอกครับมันหล่อนฮะ
อืมเดี๋ยวขากลับน้ำสิกิน
มันหล่อนพี่น้อง
ขากลับแล้วมัน ตุบ
ครับครับ
เนี่ยเสียบสั้นๆก็กินนี่คันหูเนี่ยคันมันเคยมากินแบบนี้แล้ว
แม่
โอ้พี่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  โอ้ปลาดุกบักหลายครับพี่
ปลา ไปครับ
ไปครับเรา
หล่อนแล้วสองสองหลัง
เราไปกันเรื่อยๆ
บรรยากาศก็ดีเลยพี่น้อง จะบรรยากาศก็เย็นเย็นหนาวๆเล็กน้อยพี่น้องฝนก็ลิ้นลิ้นแช่ๆนี่แหละครับผม
<laughs>
ของแท้
บรรยากาศตอนนี้ก็สิประมาณเปิดแอร์ประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบสามนี่แหละครับ
งามอยู่เด้
อยู่สี่อยู่สามองศาพี่น้อง
อยากไปอีก
นี่ละข้างหน้าเลยเหมือนมุมนี้เลย แล้วเขากับตรงขึ้นไม่ต้องไอ้เนาะ
แม่น
นี่ละข้างหน้าเหมือนมุมนี้เลยเอาอย่างไม่ถิ่มเลย นี่เด็เอาไอ้โน้ตเบ็ดไปใส่
หือบ่ได้อยู่นี่บ่ได้ใส่
โอ้นี่เด็
โอ้นั่นดิ
ใส่แบบเนาะ
อืม
ป่าถือปะ
เนี่ยมันตกไปหาตกมัน
โอ้หล่อนหล่อน แต่ว่าเอามาถิ่มไว้ยังนี่อันแนวอันนี้
เอา แช่น้ำไว้
ไอ้พอเป็นเป็นพูดเสียพูดนี่เนาะครับพี่น้อง เนี่ยขี้เดียน
เป็นจั่งใดครับ
จังหวะมันสิมานบ่มันมันหลอนเด้เดี๋ยว
มันหล่อนดู
มันสิมานบ่ซั่นเดะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเบิ่งก่อน สูงโพดมั้งนี่ นี่เด้อ อิหยังล่ะ หือ
อิหยังคืออู้อู้ฝั่งนั้นน่ะ
ปลาบ่ ดุก
ฮะ ดุกใหญ่บ่เอ้ยดุกใหญ่ หลังเขาบ่ เย็ดแค่เย็ดแค่
ดุกใจพี่น้อง
เย็ดแค่เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา มันลงมือ
มือมือพี่น้องมือโอ้ฝ่าน้ำป่าแห้ง
เอ็ดแค่
หมูปลาดุกใจพี่น้อง
เอ็ดแค่
โอ้เสียงเพิ่นฮ้องอดอดอดอ้ด
โอ
โอ้
ของแท้ครับของแท้อู้ตัวอ้วนแบบอ้วนเลยครับ
หมื่น โอ้อ้วนแต่ว่าพี่แต่ว่าโคตรพี่
โอ้ ยโอ้ยเบิ่งเปรียบเทียบใส่กับแขนพอแล้ว
บอกไงเลย
โอ้ ดุกหน้านะครับนี่ดุกหน้าแม่นบ่
โอ้ย
แม่นดุกหน้าบ่โอ้โห
โอ้โห
เอานี่มา
ฮะเอาอันนี้มา
นะครับนะครับ
พี่น้องอนุญาตเด้อพี่น้อง
เบิ่งถุงนี่ล่ะเบิ่งถุงกันเบิ่งถุงใส่ปลา
เบิ่งถุงตะหักคักพี่น้องเบิ่งถุงกับป่าซ้ำเหล่า
ถุง ปลากันนี่กับถุง
ปลากับถุงซ้ำกัน
ป่ากับถุงซ้ำกัน
โอ
เฮ้ย
้ ย
ของแท้ของแท้อืม
ปนเนาะ
สุดยอด
โอ้ปนเนื้อก็สิ โอ้แต่ว่าใหญ่ดีครับ
ไงพี่น้อง
ปลาดุกนาเนี่ยครับนี่บ่แม่นปลาดุกเลี้ยงบ่แม่นปลาดุกอันนี้เด้นี่ดุกนาเฮาเลย
อุ้ย ปวนผมฝาดน้ำป่าได้บางทีอ่ะเกือบเป็นผมตกน้ำมา
โอ้สัมพอเนาะเพิ่นย่างมาก่อนหมู่เนาะ เห็นเบ็ดนวงนวงมันย่างมาก่อนหมู่ว่ะ
ของแท้พี่น้องปลาดุกใหญ่ อันนี้เขาเอิ้นว่าต้นอันนี้เนี่ยพี่น้องนี่ บักเอียงก่อ บักฝรั่ง
กระเดาฝรั่ง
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 กินได้ได้พี่น้องพ่อไปเสียบของเขา
นี่ครับ
ไปตั้งพุ่น
เออ
นี่นี่นี่พอเสียบอยู่หม้องนี้ ลงอยู่นี่
เวลามึงเอาเราลงไป ปุ่นมึงเสียบ้
โอ บ่หาจะไปพุ่นดอกนี่มันสิมานี่ล่ะปลา
เออจะไปเสียบ
นี่มันมาแน่นอน
อู้พี่น้องฝนตกแข็งกับกาได้เนี่ย
โอ้ฝนเริ่มตกลงมาแล้วครับ ห้องยางมาถ่าเพิ่นอยู่พี่ ตึ๊บ
มามามาก่อนหา นั่น
เฮ้อ พ่อได้อิหยังบัดนี้
ได้ยัง
ขนาดย่างไก่มันบ่เต้นยังมันคุ้นเนาะกบนั่นน่ะกบ
โว้
กบหน่อย
วกบ
อืมกบ
กบหน่อย
เด้
บรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง บรรยากาศการฝนตกลิ้นแสะๆกว่า
เดี๋ยวหาขากัน
บ้านเฮาครับ
เอาหักอยู่บ่
ของแท้เลย
เดี๋ยวนี้
บรรยากาศแบบนี้
นี่ยังมุดตีนวะ บ่แม่นปลา
แล้วฝนลิ้นมันต้องมีทั้งกบทั้งปลา ใส่น้ำกบน้อยได้ปนพอดีปนด้วยนี่นี่
อ่า อย่างหน่อยกับมื้อเช้านี่ก็มีแนวกินแล้วล่ะ
เดี๋ยวไปน้ำ
<laughs> บ่แห้วบ่แห้ว
อืม
กบบ่
อืม
อ้าวเอาเอาเอา
บ่ดึงบ่ดึง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
นี่เห็นบ่เห็นบ่แล้วก็เห็นบ่
บ่ดึงบ่ดึง
นั่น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  เห็นบ่
ปลาดุก
ปลาคอ
แต่พอโอ้มันกินเลิกตัวนั้น
ปลาคอพี่น้อง
อ๋อเดี๋ยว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 
แม่น
กินเลิกเลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับให้พ่อมันเอาขึ้นมาให้เบิ่ง
โอ้มันกินเลิก
โอ
กินเลิก้แล้ว
น้องเขากินเลือก
น้องเพิ่นกินเลิกพี่น้อง
บ่รู้ดอกกินเลิกแล้ว
แม่นเกี่ยวใบเขาไปแปดรอบคุณบาดนี้
<laughs> ลกลก โอ้
อ่
อืม
โหบ่เลิก
า
ปลาคอใหญ่ซะบ่นี่
มา
ฮะ
บ่เลิกพี่น้อง
มาอีกแล้วหนึ่งลาย
เออเบิ่งวิธีปลดปลามันสิปลดได้บ่แต่กี้ก็ปลดจั่งซี้แหละ
เพิ่นนี่ได้ ได้จกได้พี่น้องเพิ่นนี่
โบราณ ดันเข้าไป
บ่อยากดึงเนาะครับ คันดึงเขาสิเก็บหลาย
ถูกต้องครับผม
พยายามให้มันเก็บตัวน้อยที่สุด
ดันเข้าไป
เรื่องบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศรอบๆนี่คือแบบ เฮฮา
ของที่ปลดง่ายๆเด้
บรรยากาศรอบๆนี่คือแบบ
วางตัวน้อยก่อน
ฝนตกแฮง บอกเลย ใช่ปะ
วางตัวน้อยก่อน
มันปวดยาก
อ้อ โอเค
พระเจ้าคือปวดเป็นพี่น้องตกปากปลาผมตกก็เป็นเด้
อันนี้หัดไว้อันนี้บ่หัดไว้มันกัด นี่ทำไว้อะ
ฮะ จกปากจกปากปลาเป็นดาวจกยังเงินเป็นบ่
อืม
มาสร้างว่าเถอะจี
อืมเบิ่งไว้เบิ่งไว้
บ่ว่าขี่เดือนตัวบักไงพี่น้องเนี่ยผมผมต้องเบื่อแล้ว
อ่า เพราะว่าเราย้ายหม้องไปอีกหม้องหนึ่งเนาะครับ
ได้มองกับพี่น้อง ใช่ไหมก็เป็นหยัง
ใส่หม้องเก่า ใส่หม้องเก่าบ่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นเกิดฆาตกรรมกันแล้วอยู่ในนั้น <laughs> มีคดีแล้วนะอยู่หม้องหั้น อ้าย มื้อนี้บ่แห้ว มื้อนี้บ่แห้ว เรายามรอบแรกมาแล้วเนาะ แล้วเราก็สิไป นั่งท่าเวลาเนาะครับ จักประมาณสิบนาทีสิบห้านาที
บ่กลับบ้านพี่น้อง
เพื่อสิให้ปลาเขามาเอา <laughs>
เดี๋ยวตัวเสีย
เกิดอุบัติเหตุอยู่ข้างหน้า
โอ้
เอาละ ลำบากตากล้องแล้วกูทีเนี้ย
ลำบากกระป๋องเลยพี่น้องเว้ย เปียกเปียกขึ้นได้
ค่อยๆไปได้ครับ ค่อยๆไปเดียวกันครับผม <laughs> บ่ต้องฟ้าวนำเขาเจ้า เพราะว่าทางมันเลิก บืนบก บืนบาก โอ้ ฝนก็เริ่มตกแรงแล้วครับพี่น้อง ตกแรงขึ้นกว่าเก่า ตอนเราออกจากบ้าน ตกแรงกว่าตอนเราออกจากบ้านมาประมาณ เท่าหนึ่งสองเท่าเลยล่ะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง เนี่ย คือยามแล้วนะครับรอบแรกจะได้ปลามาจากตัวนี่ เอ่อสามตัว แล้วก็กบตัวหนึ่งพี่น้องรอบแรกนะครับ พวกผมกับสีนั่งถ่ายอยู่นี่ถ่ายยามรอบสองแล้วครับเนาะ
นั่งหน่อยค่อยนั่ง
ถ่ายยามรอบสองครับผมพี่น้องอ่ะให้พ่อเพิ่นเอ่อเอาไป สร้างเมื่ออันนี้เอามาเป็นยังไง
นั่งอยู่เถียงหน้าหน่อยค่อยนั่ง
เถียงอันนั่งอยู่เถียงนั่นหน่อยค่อยหน้าพี่น้องเขาว่าพี่เขาน่ะ
ค่อยนั่งค่อยเย็นค่อยนั่ง
ไปนะ
โอ้ย
นี่อู้ฟังไม่พี่น้องเถียงข้าเจ้าพี่น้องว่ามันเถียงเขาดอก
ขออนุญาต
<laughs> ขออนุญาตนะฮะพักพักพัก
เก็บอาวุธ นี่คืออาวุธ
อาวุธ
ล่มญ้อนอันนี้ล่ะ
<laughs> ผมก็สินั่งไทยแบบนั่งชิวๆไอ้เบิ่งเนาะครับเนาะกลายเป็นการเรื่องแหละนะครับเนาะ
<sighs> เปียก
สายนี่แหละครับพี่น้องไป
โอ้ของเสีย เปียกเปียกด้วยกัน เอาเดี๋ยวว่า
เฮ้ย รอบแรกเรามามันเปียกแค่นี้ไม่ใช่เหรอวะ <laughs> กูก็ว่าฝนมันไม่ได้ตกแห้งกว่านั้นเนี่ย กูก็เปียกความพี่อะ
รอบสองคือหัวกูเก่าเว้ย
ครับผม
โอเคนะครับจากผมพักมาประมาณ สามคนนาทีแหละพี่น้อง ฝนตกยังไม่ได้เซาอยู่พี่น้องก็สิพยายามต่อรอบที่สองเนาะครับเนาะยามต่อรอบที่สองนี่ก็ เป็นผมอย่างสองรอบนะครับเนาะอย่างสองสองรอบครับผม ว่าจะเป็นยังไงไปลุ้นกันนะครับไปครับไปลุ้นกันครับ ฝนตกก็ได้เซาอยู่พี่น้อง
แฮงตกไปหนักไปเรื่อย
ตกมาเรื่อยๆยามสองรอบนะครับเนาะไป
อ่า
น้ำ ใช้หลักกับคู่เอีย นี่เสียงลืม
เดี๋ยวกูยิงก็ไปเดี๋ยวปล่อยนี่ ไปนี่แบบนี้
เอาเอาใช้น้ำแข็งใช้หัน เออข้อซื้อแบบนะ
เอาไปซื้อเบียร์
เออเอาก็ต้อง
ซื้อเบียร์
แย่งกันทีแล้วพี่น้อง ถือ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 มือตกแข่งกันเนาะ
โอ
ไหน้
บ่จักความของจักสิของหยังแหน่
ไหนครบหน่อย
โอ้ยเดียวกันขึ้นจะตั้ง
โอ้
ยัง
ไป
ไปครับผม
ไปช่วยพี่ก่อนนะครับเนาะ
ยามสองรอบนะครับ
น้องอยู่
รอบแรกเราไปแล้ว
ตัวนี้ค่อยมาเอาที่หลัง
รอบนี้คือสิเป็นรอบสุดท้ายแล้วเราก็สิกู้เบิด กู้เบ็ดเนาะครับผม กลับมาพร้อมเลย
ยามสองรอบนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าฝนตกแห้งครับผม
เพราะว่าฝนมันเริ่มตกแรงแล้ว แล้วก็
ไปอีกแล้ว
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ได้พอกินแหละครับผม เราสิบ่เอาเกินความจำเป็นเนาะครับ เอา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 ล่มอีกซะ ได้คอนเทนต์อีกเด้อนี่
เปียกมันตัวได้มาได้เนี่ยแต่เนี่ยลมเนี่ย ธรรมดาที่ไหนเนี่ย
เราจะไม่เอาเกินความจำเป็นเนาะครับผม ได้พอกินแล้วเราก็สิเซา
ไป
โอ้ย
โอ้ตัดกล้อง
ชีวิตตากล้องลำบากลำบน โอ้ย ไปครับพี่น้อง ไป หลังแรกผ่าน
ตัวมันตกได้ไหมวะเขาก็นี่นั่นเนี่ย
มันบ่ร้อนมันฝนตก
เพราะมัน ตัวมันหากินก็ถือก็ได้อะ
มันมีนกตุ่มบ่
นกใจนอนตา
เริ่ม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 
ไปพี่น้อง
ไปเรา
โอ้
สองหลังแรกผ่านไปครับ ฮะ
มันจังบ่อนจังบ่เบืออืม
มา รอบแรกเราที่เราใส่ มากับน้องเขาเจ้านี่ โอ้ ตาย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  ฝนมันบ่ทันตกเนาะครับเนาะ ปลามันยังมาออกหากินอยู่
แต่ว่านี่ฝนตก
บัดนี้ฝนตก บัดนี้ปลาเพิ่นบ่ออกบัดนี้
เพิ่นบ่ค่อยแล่นบ่ค่อยแล่น
เพิ่นบ่ค่อยแล่น เพิ่นบ่ค่อย
มันมันแล่นเพิ่นก็บ่ได้ขึ้นมาฝนตกมันบ่คือมันบ่ตก
มันบ่คือว่าตกตอนได้รอบเนี้ยก็คือ มันบ่ได้ตกเนาะพี่น้องเนาะพอเขาสิมายามมันไปตก
ฝนบ่ตกปลามันออกหากินอยู่ครับ แต่ว่าคันฝนตกปลามันบ่ค่อยอยากออกหากิน
แม่นครับ
ถึงออกหากินมันก็บ่ค่อยกัดเบ็ดกัดเหยื่อเนาะครับ
ล้างเบ็ด ล้างนี่ก็บ่ถูก
มันบ่อยากกินเบ็ดฝนตก
หลังนี้ก็บ่ถูกเนาะครับผม ไป ไปลุ้นกันครับว่ารอบสุดท้ายเราสิได้ปลาอิหยัง
ได้ หากลับห้องไหนไม่ใช่เบิดห้องไหนห้องไหนไม่ใช่ห้องนี้ก็เป็นแบบ
อึ๊บ แม่น เราสิได้ปลาอิหยังเพิ่มมาอีกบ่เนาะครับ
มาลุ้นกัน
โอ๊ย ตากล้อง
หาความร้อน
น้ำเปียกฮอดคาตุ้ย
เล็กมากกันหนาวกันเป็นไปลุ้นกันที่ไหนว่าที่ใด
รอบแรกมาดีด๋าอยู่ครับผม
รอบแรกว่าดีนะพี่น้องแต่ว่ารอบรอบสองนี่หนาว
บรรยากาศมันดี แต่ว่ารอบเมือนี่เริ่มสั่นแล้ว
มันแล้วพี่น้องหนาวน้ำเลยคือพี่น้องเบื้องน้ำท่วมพี่น้องตายใช่ไหมครับผมโอเคที่ใจ
เบิ่ง เบิ่งเป็นตาบ่ลึกเดะครับ
แต่มันเดี๋ยว
แต่ว่าย่างอีหลีก็เกือบฮอดหัวเข่า สูงร้อยเจ็ดสิบ
เออมันจังมันก็ตุ่มให้
หัวเข่าเลยนะ
ใส่ตุ่มกบ
อันใดเกาะพ่อ
น้ำก่อนไม่จังว่าใส่ตุ่มกบพร้อม
โอ้ พ่อเลาว่าคันน้ำแห้งลงมาจักหน่อยนี่ใส่ตุ่มกบว่าซั้นครับ
ลงหาดูดูใส่ตู้ก็ยังไง
เอ้อ
พ่อใส่ใส่แค่นี้ใส่ยังไง
บ้านเรามันก็ส่ำบ้านเรา
ใส่ยังหลังแถวเนี่ยหลังนี่บ่ทันได้ถือนี่พี่น้องปัญหาจะเกิดจากว่าฝนตกเนาะพี่น้องมันบ่ค่อยกินบ่บ่ถือเลยครับฝนลิ้นแต่ว่าเราก็ยังโชคดีที่ว่าปลาเฮ้ยเสียงปลาว่อนบ่แม่นถืออยู่ หลังนี้กัน
มีอะไรเกิดขึ้นแถวนี้
หลังนี้ก็หล่อน
หลอนปลาเข็งละนี่คือบ้านนี่
หล่อนที่ไหน
มาครับผมหลัง เอามาเบิง
มาลุ้นกันหลังนี่แหละครับผมถือปลาดุกไง
รุ่นหลังนี้นะครับ
คุณพูดไปยังไง
เฮ้ย
เดี๋ยวมีดเอาต่อ
มีดปานเป้าสาก
มีดปานต่อจากแล้วมามาครับจะไปใส่ขึ้นสิมองที่
เออใส่กระมองไกลๆ
แมน พูด
นี่นะครับหลังนี้ บรรยากาศดีครับผม อากาศก็ ดีดี คันผู้ประยานฝน
โอ้หลังนี่ หล่อนด้วยกันพี่น้อง หล่อนด้วยกันครับผม
สุดท้ายครับผม
หลังสุดท้ายครับผมเบิดแล้วพี่น้องกู้มากับสิขาหลัง
สุดท้าย
เอ่อฝนเอ้ยฝนมันลิ้นเนาะครับพี่น้องรอบสองเนาะมันเลยแบบว่า ปลาบ่กินครับผม ปลาปลาบ่กินเนาะครับเนาะมันเลย ที่แบบว่าจังไดล่ะแต่มันบ่กินนั่นล่ะว่ามันแบบใดดอก แต่มันคือมันบ่กิน
ฝนตกครับผมป่าเพิ่นบ่ค่อยอยากเพิ่นบ่ค่อยอยากตีงคิงนะครับผม
แม่นบ่กินก็คือบ่กินล่ะพี่น้องเพราะว่าฝนตกแต่ว่ารอบแรกเขาก็มาเลยพี่น้องสิ เห็นบ่
อ่ารอบแรกเราก็พอได้อยู่ครับ
นี่ รอบแรกเขาพอได้อยู่พี่น้อง
นี่ก็มันกันนะ
พอได้ป่น
พอได้ปนพี่น้อง
ผู้ผู้กูนี่ก็มันนี่
นี่ นี่เบิ่งพี่น้อง
หมานเบ็ดบ่
มันเบ็ด
เออมันเบ็ด
ได้สุหลัง
นี่ ได้สู้หลัง
ในสุดหลัง
<laughs>
นี่แหละครับผมวิถีชีวิตบ้านๆของเรา ได้ซ้ำนี่แหละครับได้พอกินอยากพอกินง่ายพอกินเช้าพอกินแลงพอกินหยังก็ว่ากันไปเนาะ
ผมแนะนำกันนะ
แต่ว่า อี พี นี้ผมก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละครับผม เอ่อใส่เบ็ดนึกว่าสิบ่ได้คือกันครับผมเพราะว่าที่เท่าเท่าที่ทำคลิปมาบ่เคยได้หยังสักอย่างครับผมบ่เชื่อก็ไปเลื่อนเบิ่งได้ครับผม
ท่อ
<laughs> สามสิบกว่า
ท่อ
อี พี บ่เคยได้หยังสำเร็จแบบนี้ครับนี่คือเทื่อแรกที่สำเร็จประสบความสำเร็จนะครับเนาะ <laughs>
คนเฮ็ดก็ดีใจคือกัน
ผมขอฝากกดแชร์กด Subscribe กดไลค์ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ
ตบมือแน่ตบมือแน่ตบมือเจ้าของแน่สำเร็จ
ที่เป็นแบบ ทำคลิปการต่อไปนะครับเนาะตบมือเจ้าของเก่งเย้ เขาตบก็ดีใจวะ นี่พี่น้อง
เอ้
เฮ้ยประสบความสำเร็จแล้วครับเนาะ อี พี นี้
บ่แห้วแล้ว บ่แห้วแล้ว
อีพี ที่ผมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับเนาะถ้าไปลุ้นกัน อี พี หน้านะครับว่าสิไปเฮ็ดหยังกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ จังสิได้พ้อผมกับ อ้ายกับ พ่ออีกเทื่อนึงครับพ้อกันไปเรื่อยๆอยู่ร่วมกันโดนนะครับเนาะไปพ้อกันอีกคลิปหน้าครับ อี พี หน้าครับ อี พี นี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ